ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับทุกท่านได้ไหม
อ๋อโอเคโอเค
พูดภาษานี้ได้ไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ บายบาย <laughs> นี่ลานจอดรถด้านหลัง
เช้านี้ณลานจอดรถของโรงแรมในเมืองลานซางคณะเดินทางกำลังเตรียมตัวเพื่อเดินทางไปเมือง สิบสอง ปันนา การเดินทางวันนี้จะมีระยะทางประมาณ
ระยะทางประมาณสองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลเมตร บรรยากาศช่วงเช้านี้อากาศกำลังเย็นสบาย อุณหภูมิประมาณ สิบแปดองศา
การเดินทางของมอเตอร์ไซค์
นี่คือรถสัมภาระที่ช่วยขนของ ทุกคนกำลังเตรียมตัวในการเดินทาง
จอดคือ จี พี เอส
ผมกำลังเตรียมตั้งระบบจีพี
ไกด์ก็จะทิ้ง
เอส ในการนำทาง
โปรแกรมร้านอาหารกับที่พักไว้ให้ ที่หมายแรกก็จะไปที่ร้านอาหารก่อน
จีพีเอสเป็นข้อมูลสำคัญในการเดินทางของทุกๆวัน
ปั้น เสร็จแล้วก็เลือกเป็นมอเตอร์ไซค์ ก็เลือกไม่ใช้ทางด่วน ก็จะวิ่งร้อยประมาณร้อยหกสิบกิโล ร้อยหกสิบเอ็ดวิ่งประมาณสามชั่วโมงสี่สิบนาทีในรอบเช้า
ตอนนี้ผมเริ่มพร้อมแล้ว ผมเริ่มขี่รถออกจากโรงแรม ลานซางเป็นเมืองใหญ่ที่มีความเจริญอยู่พอสมควร บรรยากาศเมืองลานซางในช่วงเช้า เมืองยังสงบอยู่ ผู้คนยังออกมาไม่มากนัก และระหว่างการเดินทางในช่วงเช้านี้ พบหมอกหนาในระหว่างการเดินทาง เมืองลานซางมีสถานที่น่าสนใจอยู่อีกหลายแห่ง แต่ผมไม่สามารถเก็บข้อมูลมาได้ทั้งหมด ตอนนี้ จี พี เอส กำลังพาผมข้ามมาอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเพื่อมุ่งหน้าไป สิบสอง ปันนาต่อไป ระหว่างทางมีสถานที่น่าสนใจให้เข้าไปชมอีก แต่ผมไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเข้าไปชม ผมขี่ออกมาเรื่อยๆ และเริ่มเข้าเขตพื้นที่ชานเมือง เขตนอกเมืองเริ่มมีหมอกหนาแน่นกว่าเดิม ผมกำลังจะแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มนี้จะเป็นปั๊มแรกในระหว่างเส้นทางที่เราจะมุ่งหน้าไป สิบสอง ปันนา ปั๊มนี้ดูมีสีสันเตะตา ผมเลือกเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า และทุกครั้งก็จะเติมน้ำมันเต็มถังไว้เสมอ เพราะไม่แน่ใจว่าข้างหน้าจะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้น น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ที่นี่ราคาประมาณ แปด หยวน และผมเติมไปประมาณ สอง ลิตรเศษ
ร้อยกว่าโล
ผมกำลังเตรียมตัวออกเดินทางต่อไป
มีรถบรรทุกก่อนที่จะโดนเขาแซง
ตอนนี้กำลังวิ่งในเส้นทางหลักในการเดินทาง ช่วงต้นๆถนนก็ยังเป็นสี่เลนและมีเกาะกลาง ช่วงเช้านี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ทำให้มีหมอกหนาระหว่างการเดินทาง ผมขี่ข้ามภูเขาและไต่ลงเนินมาสักระยะหนึ่ง เริ่มมีแสงอาทิตย์ลำไรขึ้นมา หมอกเริ่มบางตาลงกว่าเดิมเล็กน้อย ระหว่างทางมีบรรยากาศดีและวิวสวยงาม ระหว่างทางขับขี่ รู้สึกขับขี่ฝ่าเข้าไปในสายหมอก ผมขับขี่รถอย่างเพลิดเพลินไปเรื่อยๆ ตอนนี้แสงอาทิตย์ช่วงเช้านี้เริ่มสาดส่องมา หมอกระหว่างทางเริ่มจางหายไป ลักษณะถนนของเมืองจีน ไม่ว่าจะขี่รถขึ้นเนินหรือลงเนิน มักจะมีสโลปที่ลาดยาวๆ ผมขับขี่มาสักระยะ
ยังไม่รู้เจออะไร
ได้พบกับสถานที่แห่งหนึ่ง
ที่นี่เป็นรากไม้
ที่กำลังดัดแปลงผลผลิต
เต็มไปหมดเลย
จากไม้ป่าธรรมชาติ ผมรู้สึกแปลกกับพืชพันธุ์ไม้ป่าแห่งนี้ ผมเลยแวะเข้าไปชมดู มีผลผลิตคล้ายเปลือกไม้ที่มีกลิ่นหอม และของป่าอย่างอื่นอีกหลายอย่าง
มีกิ่ง
เจ้าของสถานที่ใจดีและอนุญาตให้ผมเข้าชม ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแต่ไม่ได้อยู่นานมาก
ขอมา
เนื่องจากกลัวจะตามเพื่อนๆไม่ทัน
แล้วก็
ผมใช้เวลาสั้นๆในการเยี่ยมชม
จะมีราก เดี๋ยวตาม
และออกเดินทางต่อไป ที่นี่คือมณฑลยูนนาน จะมีทรัพยากรธรรมชาติและค่อนข้างเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ ระหว่างเส้นทางจะเจอป่าที่เขียวชอุ่มอยู่ตลอดทาง ผมขี่รถลงจากเขามาสักพักหนึ่ง เริ่มเจอชุมชนเล็กๆ โซนนี้เริ่มมีหมอกหนาอีกครั้ง ผ่านชุมชน และเริ่มเดินทางต่อมาพบกับจุดตรวจอยู่ข้างหน้า จุดตรวจที่นี่จะมีอาคารที่ออกแบบไว้สำหรับความสะดวกของเจ้าหน้าที่ในการเรียกตรวจรถต่างๆ เจ้าหน้าที่เรียกตรวจแต่รถยนต์ข้างหน้าแต่ไม่ได้เรียกผมตรวจและอนุญาตให้ผมผ่านมา ตอนนี้ถนนข้างหน้ากำลังเป็นเขตพื้นที่ราบ ที่นี่เป็นเขตพื้นที่เกษตรกรรมในทุ่งกว้างขนาดใหญ่ เมืองนี้เป็นแหล่งผลิตพืชผลที่สำคัญในยูนนาน วิถีชีวิตในเขตนี้ยังเป็นวิถีเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ขี่ต่อมาอีกสักพักเจอชุมชนที่มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น เส้นทางเริ่มไต่ขึ้นภูเขาและเป็นพื้นที่ป่าอีกครั้ง เส้นทางช่วงนี้แคบและโค้งไปโค้งมาตลอดเวลา มีช่วงขึ้นเนินลงเนินสลับกันตลอดทาง และในเส้นทางจะมีรถบรรทุกสวนไปมาค่อนข้างมาก เส้นทางช่วงนี้ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังสูง เนื่องจากพื้นมีความลื่นจากน้ำที่รถสิบล้อฉีดลงในพื้นทาง สภาพผิวทางดูเหมือนเป็นโคลนลื่นๆ เนื่องจากเส้นทางผ่านในพื้นที่ป่า บางช่วงเป็นเขตร่มเงาไม้ แสงแดดส่องไม่ถึง พื้นผิวถนนจะมีความชื้นมาก การขับขี่ของผมในช่วงนี้จะถูกน้ำจากรถข้างหน้าดีดกระเด็นมาเลอะตัวตลอดทาง เนื่องจากพื้นที่เป็นเขตพืชผลการเกษตรจึงมีรถบรรทุกที่ขนผลผลิตอยู่ตลอดเวลา เส้นทางช่วงนี้ถือว่าเป็นเส้นทางช่วงที่ขับขี่ยากอยู่พอสมควร ทางมีพื้นที่ลื่นและสภาพผิวถนนที่แคบ ทางโค้งอยู่ตลอดเวลา ทำให้การแซงต่างๆทำได้ยาก แต่เส้นทางก็เป็นช่วงที่ผ่านในป่าที่มีความเขียวอุดมสมบูรณ์ จึงมีความเพลิดเพลินในระหว่างการขับขี่ไปด้วย มณฑลยูนนาน โดยเฉพาะในเขตของ สิบสองปันนา เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และแม่น้ำ จึงเป็นพื้นที่ที่มีผลผลิตการเกษตรกรรมที่สำคัญของจีน ไม่ว่าจะเป็นยางพารา กล้วย ข้าว พืชผักผลไม้ต่างๆอีกหลายอย่าง และมีสภาพอากาศที่เย็นพอดี ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป ตอนนี้เส้นทางของผมกำลังลงมาในเขตพื้นที่ราบอีกครั้ง ผมกำลังมองหาที่แวะพักรถในเขตนี้ ผมจะแวะพักรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ปั๊มนี้สีสดใส โทนน้ำเงินเหลือง ปั๊มนี้ชื่อปั๊ม China Fuel
แวะปั๊มเข้าห้องน้ำจะซื้อของไม่มีที นี่คือปั๊มน้ำมัน
ผมกำลังจะไปหาซื้อน้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตของปั๊ม
ยี่ห้อ อ่านชื่อร้านไม่ออก จะแวะมา
茶脆，净脆的，超
อะไรน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
好喝，快来选购吧！茶脆，脆脆的，超
กำลังจะไปจ่ายเงิน
好喝。
五五块。
เขาบอกว่าราคา ห้า หยวน
อาลีเพ
คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ กำลังใช้แอปแปลภาษา เขาเพิ่งรู้ว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เราใช้อาลีเพ
嗯。
ปรากฏว่ามีน้องพนักงานในปั๊มอีกคนมาช่วยในการแปล เหมือนน้องคนนี้จะสื่อสารได้ดีกว่าพนักงานแคชเชียร์
โอเค
五块不是吗？这个，对，那就对了，他扫钱进来。嗯。
โอเค
呃，这这是这个这个谁用？这是谁用？
没事，那是工商的，没事。
工商，OK。
โอเคเสียเสีย
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่เห็นเขาพูดภาษาไทยได้
พูดภาษาอะไร พูดไทยได้ไหมพูดภาษานี้ได้ไหม
ตอนนี้เราพยายามจะสื่อสารกัน
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ผมไม่นึกว่าคนจีนที่นี่จะพูดภาษาไทยได้
เอ่อ เข้าใจ
哦，听不懂。
และเขาก็ดูแปลกใจมากที่มีคนไทยโผล่เข้ามายังปั๊มแห่งนี้
ลองพูด ทักผมหน่อย
พนักงานอีกหลายคนเริ่มรู้ว่าผมเป็นคนไทย
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
哦，没事。
อ่า
พนักงานทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและผมรู้สึกว่าผมเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวที่โผล่มาที่นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียเสีย บ๊ายบาย
ทุกคนวิ่งมามุงดูผม ผมแปลกใจมากๆที่คนที่นี่พอพูดภาษาไทยได้
ผมขออนุญาตถ่ายรูปกับ
กำลังขออนุญาตเขาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ทุกท่านได้ไหม
哦，OK OK，哦，OK。
กับรถมอเตอร์ไซค์ของผม
来来，给我们拍照啊！阿你阿你阿你，
นี่
哦，阿你，来来来来，
และเราได้ถ่ายรูปร่วมกันไว้เป็นที่ระลึก
喂，等一下哦，不会用吗？怎么搞？
ผมรบกวนเวลาเขาอยู่
哦
อ่า
สักพักหนึ่งแล้วออกเดินทางต่อ
，OK 了 OK 了，不要了。
โอเคโอเค
ขอบคุณที่ได้เจอกันครับ
เสียเสีย
嗯，
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ผมขี่รถออกมาจากปั๊มและเริ่มเจอชุมชนที่มีความหนาแน่น ที่นี่มีความจอแจมาก มีทั้งรถเล็กและรถบรรทุกวิ่งขวักไขว่เต็มไปหมด อาคารบ้านเรือนที่นี่ดูมีจั่วอยู่ที่หลังคา และมีการตกแต่งบางอย่างคล้ายๆกับในเมืองไทย ผมสังเกตเห็นบ้านเรือนระหว่างทางที่นี่มีจั่วคล้ายในเมืองไทย และนอกจากนี้ยังมีวัดที่คล้ายในเมืองไทยด้วย ผมกำลังผ่านทุ่งเกษตรกรรมขนาดใหญ่อีกครั้ง ระหว่างเส้นทางเป็นทางที่แคบมาก และต้องขี่อย่างระมัดระวัง เนื่องจากอาจมีรถสวนข้ามเลนมา นี้ผมขับขี่มาน่าจะร้อยกว่ากิโลแล้ว คงจะใกล้ๆเข้าไปถึงเมือง สิบสองปันนา บ้านเรือนที่นี่เริ่มมีรูปแบบอาคารที่คล้ายเมืองไทยชัดขึ้นกว่าเดิม หลังคาบ้านมีจั่วแหลมและการตกแต่งต่างๆ ไม่ต่างจากเมืองไทยมากนัก มาเจอชุมชนที่มีความหนาแน่นจอแจมากๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเกือบจะสองโมง ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ต่างๆของผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนจะกลับบ้าน ผมขี่รถไปช้าๆ และพยายามสังเกตวิถีชีวิตของคนที่นี่ เมืองดูมีบรรยากาศแบบจีนปนแบบไทยๆบ้างอยู่เหมือนกันในความรู้สึกของผม เมืองมีความจอแจและขับขี่ไม่เป็นระเบียบมากนัก การขับขี่ต้องระมัดระวังคนอื่นไปด้วย ผมค้นคว้าข้อมูลมาบางส่วน ทราบว่าที่นี่เป็นเขตปกครองตนเอง เผ่าไต ชนเผ่าที่นี่จะเป็นกลุ่มไทลื้อ ในประวัติศาสตร์ ผู้คนที่นี่มีความเชื่อมโยงกับอาณาจักรน่านเจ้า อาณาจักรพุกาม และช่วงหนึ่งอาณาจักรล้านนาเคยกวาดต้อนผู้คนที่นี่ ซึ่งเป็นชนเผ่าไตหรือไทลื้อ ไปอยู่ในเขตพื้นที่บางส่วนของภาคเหนือของไทยในปัจจุบัน ตอนนี้ จี พี เอส กำลังพาผมเดินทางมาเรื่อยๆ เหลือระยะทางไม่มากนักจะถึง สิบสอง ปันนา ถนนเริ่มใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เหลือระยะทางอีกประมาณ สิบห้า กิโล จะถึง สิบสอง ปันนา ผมพบกับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีสิ่งปลูกสร้างคล้ายกับในเมืองไทย ผมเลยแวะจอดถ่ายรูปกับสถานที่แห่งนี้ มีศิลปะหลายอย่างที่เหมือนศิลปะของเมืองไทย ผมเริ่มออกเดินทางต่อมา พบว่าในเส้นทางเริ่มมีสิ่งปลูกสร้างคล้ายกับสิ่งก่อสร้างในไทยเพิ่มมากขึ้น และบริเวณนี้เริ่มเห็นตึกสูงเพิ่มขึ้นอีกหลายตึก ผมเดินทางเกือบถึง สิบสอง ปันนาแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป